สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KBR Racing นะครับ เหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้ก็กลับมาถ่ายคลิปเป็นปกติแล้วนะครับผม ก็ ต่อไปนี้ก็จะเริ่มรันงานเป็นปกติแล้วนะครับ เพราะว่า หมดฤดูกาลแล้วนะครับ ต่อไปก็เนี่ยเริ่มทำบ่อยแล้ว จริง ๆ เราทำอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับนะ แต่ว่าก็ อาจจะว่างถ่ายคลิปนะครับ <laughs> เมื่อก่อนคือทำตลอดไม่มีเวลาว่างนะครับ เหนื่อย นะครับ เหนื่อยบ้างถ่ายคลิปไปบ้าง ก็ไม่มีเวลาตัดต่อบ้างอะไรบ้างนอนกลางคืนก็หลับไปโอเค นะฮะไม่ต้องบ่นเนาะเดี๋ยว FC จะเบื่ออ่ะมาเลยคันนี้ ยังไงนี่อ่ะถามช่างก่อนช่างยุทธครับ โอเคครับคันนี้เป็นไงบ้างครับนี่
เดิมๆเลย
คันนี้เดิมๆเดิมๆเป็นดัมกระบะเดิม อ๋อเดี๋ยวมาดูก่อน อันนี้เป็น Isuzu D-Max Direct เนาะเป็นเครื่องยนต์ Direct เป็นเครื่อง 3,000 นะครับปั๊มไฟฟ้า ลูกค้าเอามาทำเป็นดัมกระบะเดิมนี่ทำแล้วอย่างเนี่ย
ทำแล้ว
ทำแล้วอ้าวเนียนจัง ทำแล้วเหรอเดี๋ยวดูก่อน มันทำแล้วตรงไหนเนี่ย เส้นสายเอ๊ะเหมือนเดิม ใช่หรือเปล่าเนี่ย ลูกยงลูกยางนั่งที่เดิมเฮ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยใช่หรือเปล่า โอ้ ทำไมเนียนจัง เหมือนเดิมนะครับนะ KBR Racing โลโก้นี้มีแต่สิ่งเนียนๆนะครับ ไม่ใช่เนียนภาษาใต้นะครับ <laughs> เนียนภาษาไทยที่แหละครับเนียนภาคกลาง อ่ะคันนี้ก็ ต่อดัมนะครับกระบะเดิมนะครับขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับผม ท่านผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านระเวียงอำเภอศรีขอรภูมินะครับ นะ บอกสั่งลุยเลยครับดัมกระบะเดิมไม่ต้องพูดเยอะนะครับนะจ่ายเงินอย่างเดียวนะครับ ก็ขอบพระคุณด้วยนะครับผม คันนี้ก็ท่านผู้ใหญ่ก็มาดูเรื่อยๆนะครับ ตอนทำนะครับ จริงๆทำมันไม่กี่วันหรอกนะครับพอดีมันมีหยุดบ้างอะไรบ้างด้วยแล้วก็ หยุดไปวันสองวันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ นับถ้ามันทำจริงๆก็ 4-5 วันไหม5 วันเนาะ มันนั่นแหละแค่นั้นแหละนะครับ อ่ะรายละเอียดก็มีเป็นติดตั้งดัมกระบะเดิมนะครับ ใช้ระบบไฟฟ้านะครับผมดัมเราเหมือนเดิมผมพูดทุกคลิปนะครับเราสามารถยกได้5 ตันนะครับเรารับประกัน1 ปีเต็มนะครับตัวดัม ร่วงแตกแหกระเบิดผมเคลมฟรีให้ทุกกรณีนะครับแล้วก็แถมนะครับเป็นการพ่นสีกันสนิมนะครับช่วงล่างนะครับทุกตัวเลยทั้งอันเลยนะครับเนี่ยผมพ่นกันสนิมให้หมดเลยนะครับเนี่ย พ่นไปจนถึง เนี่ยใต้ท้องใต้ อะไรนั่นนะยาวไปจนถึงด้านหน้าอันนี้เราพ่นกันสนิมให้ฟรีๆนะครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นคันไหนผมพ่นให้หมดอ่ะชยุทธยกดำหน่อย คันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับดัมเราเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งยกก็ได้เปิดฝาถังหน่อย ฝาถังน้ำมันก็เปิดเหมือนเดิม นะครับเหมือนเดิมเติมที่เดิมปกติปิดก็ปิดปกตินะครับอ่ะ จะยกดัมหน่อย ดูเต็มๆ โอเค คันนี้ก็ แหนบเดิมอยู่นะครับแหนบมันล้าแล้วมันตรงแล้วเห็นไหมครับมันตรงแล้ว ฉะนั้นตูดมันจะห้อยหน่อย ลูกค้าก็ไปดัดขึ้นไปเสริมไปอะไรขึ้นหน่อยนะครับถึงใช้งานนะครับ โอเคนะ เรามาดู มีอะไรบ้าง พ่นสีกันสนิมจริงหรือเปล่า นะครับเนี่ย เราพ่นสีกันสนิม ให้นะครับ เนี่ยเพลาท้ายอะไรเงี้ยเราก็พ่นให้หมดเลยนะ ครับ เนี่ย พ่นให้หมดเลย นะครับสีกันสนิม ถังน้ำมันเป็นยังไง ถังน้ำมันอลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวต้องเช็ดล้างๆหน่อย ถังน้ำมันอลูมิเนียมนะครับเหมือนเดิมใหญ่ๆบิ๊กๆรอยเชื่อมสวยๆนะครับ นี่ถึงนี่เลยนะครับ ถังน้ำมัน เนี่ยสีพ่นกันสนิมนะครับพ่นให้ ยาวไปจะถึงด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวเห็นไหม อ่ะ โอเคอ้าวช่างยุทธลง ลงช้าลงเร็วเราสามารถปรับตั้งได้นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ประมาณนี้แหละผมไม่ชอบให้มันลงเร็วมากไปนะครับลงช้าไปมากไปก็ไม่ดีนะครับต้องเอาพอดีพอดีเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วนะครับเวลาไปใช้งานปุ๊บไอ้ช่วงกำลังลงอ่ะเดี๋ยวคนล้วงจับนู้นจับนี่เดี๋ยวคนมุดเอาคอดูอยากรู้กลไกไงว่ามันเป็นยังไงก็หนีบคอนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเริ่มทยอย ดูรถดิ จอดรอ เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กับอีแตน1คัน11คัน นะครับงานก็ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ งานเยอะ นะครับยังไงก็ถ้าจะทำก็รีบทำนะครับ เราก็รันงานไปเรื่อยๆของเรางี้แหละนะครับงานเราก็การันตีนะครับ เราผ่านงานมาเยอะมากนะครับผมเราผ่านงานมาเยอะมากเป็นร้อยๆคันนะครับ ที่ผ่านมือมา แล้วก็ต้องยอมรับว่าเราดีทุกคันนะครับ บางทีปัญหามันไม่มีเลยนะ บางทีมันมีก็เล็กๆน้อยๆอ่ะนะครับ บางที รีโมทกดไม่ติดบ้างอะไรบ้าง อันนี้มันก็บางทีมดมันเข้าอะไรเข้าเนาะอันนี้ผมว่าเป็นมองเป็นเรื่องแบบปกตินะครับ แต่ก็ไม่มีนะ ปัญหาก็มีประมาณคันสองคันอะไรประมาณเนี้ย ก็โอเคนะครับ ถือว่าเราทำมาเยอะแล้ว แล้วเราก็ ไม่อยากพูดเยอะไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าบางคนนี่ลูกค้าบางท่านนี่ที่ ผมแก้งานมาก็ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ หลังๆมาผมไม่ได้รับงานแก้เลยนะครับ เพราะว่าการทำดัมนี่ ถ้าทำดีไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ของเราทำดีแน่นอนนะครับ มีเซอร์ไพรส์เยอะนะครับ มันมีหลายงานที่ผมอยากจะ ออกอากาศออกสื่อแต่ว่าไม่ดีกว่า เก็บไว้ในใจดีกว่า <laughs> เราเจอ <laughs> ช่างยุทธเราเจออะไรมาเยอะ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับผม ก็ เอาไปใช้ขนเงินขนทองนะครับ ร่ำรวยเฮงๆ ใช้ในกิจการนะครับ รถแบบนี้นะครับ ขับสตาร์ทปุ๊บคือได้เงินนะครับ ไม่มีเสียเงินนะครับ รถแบบนี้นะครับนะการใช้งานเราก็จะประหยัดเวลาประหยัดแรงอะไรขึ้นเดิมกว่าเยอะดีมากๆนะครับ เราไม่ต้องไปปวดหลังยกนู้นยกนี้แบบ อันนี้ขนเทนะครับ ใช้ได้หมดขับได้ทั่วประเทศไทยแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนะบางทีก็แอร์เย็นเพลงก็ร้องเอาก็ได้ ชอบเพลงไหนก็ร้องเอานะครับ แต่ว่าเราก็ขับได้ทั่วประเทศไทยมันก็แค่รถคันหนึ่งขับไปไหนก็เหมือนเดิมต่อภาษีจดทะเบียนนู่นนั่นนี่ได้เหมือนเดิมถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ มันก็รถคันหนึ่งนะครับเนี่ยขับไปไหนก็ได้เวลาจะใช้งานก็ขนข้าวขนดินขนหินขนทราย ขนแกลบขนนู้นขนนี้ขนมันขนได้ทุกอย่างนะครับนะทำเงินได้ทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ว่าจะขยันหรือเปล่า นะครับ โอเค ขอบพระคุณมากๆครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ